ดิสโก้ดีกว่างั้นนะ เฮ้ย
อุ้ย
เงียบเลยเงียบเลย
ดีจัง
ได้นะใครไหว สวัสดีครับสวัสดีครับ พีซีไม่เอาแข่ง
อุ้ย
ก็ไม่เอา
เรียบร้อยเนาะ
ดาวแต่ว่า ที่รอให้เงินเดือนเข้าก่อนนะดาวได้มาที่ก็อยากเอาไปเปิดแล้วเนี่ยแต่ดาวมันต้องรอ ไม่มีใคร แล้วเรื่องไหนก็ได้นะ
เฮ้ย ใจเย็น
น่ายิงบอดกระสุน ไม่ได้เก็บกระสุนนะนี่เป็นคนที่ไม่ตั้งกระสุนเลยนะเวลาเก็บปืนพก ตอนนี้กล่องไอโฟนน้ำแข็งหมดแล้วเหรอฮะ อะไรคือกล่องไอโฟนน้ำแข็งหมดแล้ว เขาเอาออกแล้วเหรอ เอาดีเอาดี ผมไม่ตลกนะครับ
ทำไมดูสบายใจจังเลยอ้วน
คืนนี้ดันติด top 100 เอเชีย อ่ะฮะ
รู้ว่าสบายใจ
คงไม่ได้อะดูพวกผมเล่นกันดิ
สบายใจจังเลยอ่ะ
Who donate I level
ถ้ามีกำลังใจก็อาจจะเล่นได้
Level Mac Beer
ไหน
and
ไหน
all viewer donate to 2K บาท
โอ้
bro
โอ้โห มันยุ่งยากจังตักน้ำดีกว่า
and support for
ไปช่วยก่อนมันสกปรก
น้ำเปล่ามันจอก
me one
โอ้ย
15,000 15,000 15,000 บาท เนี่ยฮะทำไมมีแต่ต่างชาติ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ18มากี่ปีแล้วครับ18มา4ปีครับอัตราคิวเดพี่เท่าไหร่ ไม่รู้เหมือนกันครับตอนนี้เบียร์เท่าไหร่แล้ว
อุ้ยเฮียเรียบร้อย เรียบร้อยไม่น่ารอด
ลูกเขียวไปน้อยจังวะ โอ้ย
จะเป็นลม
เกิน
รู้ตกตก
มันไปหกหลังหมด เอ้ย มันไปหัวใจหมดเลยเหรอ
มันต้องทำแบบนี้
โอ้โห เฮ้ยตึกดีตัวนึง
เกินนี่ก็เกินไป
นะ นะ
เฮ้ยเฮีย
ทำไมตัวเบียร์
เฮ้ยโอ้โหมีอีกตัวหนึ่ง โอ้แล้วบอกข้ามไปหมดไม่ทันแล้ว
เล็บมันยาวหรือว่าไงวะเนี่ย
โดนหลอกโดนหลอกโดนหลอก
มันใช้ความไวเดิมไหมครับใช้ความไวเดิมครับ
เฮ้ยแต่ตอนมันยิงนี่ไม่ได้ซ้ายมีอีกตัวหนึ่ง
คิวเดตพี่เท่าไหร่ไอ้ฟุ้งฟิงอย่าปั่นนะเด้อ
ไม่แต่นี่ไม่ได้ยินเสียงเลยเว้ย
ฟุ้งฟิงอย่าปั่นเด้อ
ตะบาสคานหนีไปตะบาสจะอยู่ตรงนี้ ปล่อยเพื่อนเล่นเลยตะบาสเพื่อนจะได้กลับมาได้ ออกซ้ายมาแล้ว มันจะให้เพื่อนโคบมันจะให้เพื่อนโคบ
หัวอุ่นไปดิ
มันบอด อ้าว โดนหลอกว่าไปหมด
นี่ไง
มันไปสอง มันอยู่นี่มันอยู่บ้านนั้นสองอยู่ฝั่งนู้นสอง โอ้ก็งงเลยนึกว่ามันไปหมดแล้ว แล้วตอนมันยิงไม่ได้ยินเสียงมันเลย
พี่ที่ฟังเลย
ใครบอกไปหมด ใครบอกไปหมด
เดี๋ยวตอบพี่แป๊บหนึ่งนะครับ 15,000 นี่กี่บาทเพิ่งเคยได้ยิน
เออ ออนไลน์แล้วคุณหลอกดาว
15,000 ป่ะครับ เบียร์หมดไป 15,000 บาทอะของเบียร์ ได้โดเนทอีก 2,000
ผมเมื่อกี้หลอกเลย
ยอดรวมโดเนทมา 2,000 โดนเบียร์ไปอีกเอง
เฮ้ย
15,000 อัพเต็มไป หมดไม่ต้องตังค์แล้วกินข้าว
แล้วไอ้นี่มันบั๊กด้วยประตูมันบั๊กอะจังหวะที่วิ่งขึ้นไปเห็นประตูปิดนะแต่มันยิงยิงที่ได้อะเชี่ยงงเลย
ทำงานมาเพื่อ influ จ้าเบียร์สวัสดีครับพี่นามสกุล คิดถึงพี่เบียร์จังค่ะ ว่าไงครับ pro player Call of Duty อุ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่คือ
มียิงเรียกด้วยวะ
ไม่หมายถึงว่าตอนขึ้นบ้านไปใช่ป่ะเห็นประตูมันปิดอยู่แล้วตอนมันยิงอ่ะมันยิงแบบยิงทะลุประตูมาอารมณ์แบบประตูบั๊กอ่ะบั๊กเราว่ามันปิดอยู่แต่มันเปิดแล้วอ่ะ
ไม่ค่อยยิงบวกระเบิด
แล้วมันก็ไม่ได้ยินเสียงตอนมันยิงเลย เราฟาร์มแยกไงมาติน ทุกคนเดี๋ยวนี้พักก่อนหรือ ไปเข้าห้องน้ำเล่นเจอกันครับทุกคน เดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำเล่นก่อนไม่ไหวแล้ว เจอกันเดี๋ยวผมลง stream แล้วนะครับ ที่ได้ยินเสียงอะไรเดี๋ยวผมไปแล้ว เข้าห้องน้ำเล่นก่อนไม่ไหวแล้วปวดอื้อ เจอกันนะครับขอบคุณดาวขอบคุณ ไลค์ขอบคุณ นะครับเดี๋ยวนี้ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ
ทุกคน พี่ดีไปนอนแล้วทุกคน
ดีใจด้วยเบียร์11
บ๊ายบายไปแล้วใช่ไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายเจอกันใหม่นะพรุ่งนี้บ๊ายบาย เฮ้ยบีพีขอ
ปัง ปังปัง
ไอ้เหี้ย
ไอ้ปัง
เออไม่เหรอ
โอ้
ระวังระวัง
ปัง
เนี่ยเป็นอีกแล้วเหรอ ยัง กินชุบก่อน โหได้ยิงกดให้ก่อนเลยแม่งออกมารับ กำลังรีบไป หมด เออ ทีมเราเป็นอะไรกับลูกซองมากไหมเนี่ย <laughs> โดนลูกซอง <laughs> โดนลูกซองง่ายมาก ไปนี่กันมัน อุ้ยโทษโทษโอ้โห ลืมไปไม่ได้เปิดไมค์ ใช่ ที่เล่นนู่นยันตี 4นู่นกว่าจะเลิกไม่หมดพลังหรอก เออพี่เล่นทั้งวันอะเวลาพี่เล่น
ถึงว่าช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นชาบู
ไม่ลงนี่ลง stream แล้วชั่วโมงที่จะครบแล้วเหลือไม่กี่ชั่วไม่ถึง10
<laughs> ชาบูพักก่อนครับหมดตูด
ชั่วโมงก็ครบแล้ว
เฮียนาตาเลียเขาน่ารักดีนะฮะ
อืม อันนี้ไม่ขึ้นแล้วเนี่ยเพราะว่า นี่ไม่ชอบขึ้น stream อย่างหนึ่งคือเวลาขึ้น stream แล้วสายแม่งหนัก เออคืออันเนี้ยคือไม่ชอบเลย วันใช่เหลือวันเหมือนกัน แต่วันนะไม่ค่อยคิดมากหรอก
Nice <laughs>
ไม่ไม่ต้องทำงานสบายสบายสบายแค่วันหนึ่งแค่แบบชั่วโมงเดียวพอ แต่วันก็พัก
ไปแข่งเถอะเล่นแบบนี้เอา
วัน
แล้วผมไม่ใช่นักแข่งเหรอครับ <laughs> พี่ดิ
ติดกับคน ฮะ
มีคนบอกว่าผมเล่นแบบนี้ให้ไปแข่งเถอะ
ฮะ
มีคนบอกว่าผมเล่นแบบนี้ให้ไปแข่งเถอะ
แล้วตอนนี้ไม่ได้แข่งเหรอ
ไม่รู้เนี่ย
ตอนนี้ก็แข่งอยู่เลย
พี่ดีโกหกคนดูบอกปวดขี้ยังนั่งเมาส์มอยอยู่เลย
อ๋อเดี๋ยวจะไปขี้แล้วเนี่ยขี้ในห้องน้ำเนี่ย เมื่อกี้โดดร่มลงมาเจอคนก่อนก็เลยต้องรีบซัด
ฝันดีต้าเบียร์ฝันดีครับ ทำไมเล่นกิฟเบาอะครับผมไม่รู้จะใช้กิฟอะไรหัดๆไปหลายๆกิฟแล้วกันครับ ฝันดีนะครับ อันนี้เบียร์ก็เป็นนักแข่งอยู่นะครับผมนักแข่งอยู่สังกัด RQ Athena ติดตามได้นะ
เราแยกกัน ไปได้ดิสบายไป
เดี๋ยวติดตามเพจเบียร์ก็ได้
กาบาสองคน ป๊าป๊าไปไหนไปกันเราสองคนอะ เออว่าแล้ว อย่าทำนะบอกเลย ตีน stream หลุดป่ะน่ะอ๋อเปล่าเปล่า โอ้จะส่งให้ทีมหา stream ทีมไม่เจอมันไม่ได้เป็น partner อะ
แล้วมันมีรถระเบิดวะเนี่ย
เออรีบๆเป็น partner ได้ละ
เขามีคนบวกกันเหรอ โอ้ บวกกันอย่างดูเดือด
เฮ้ยข้างบนข้างบน โดดมันจะโดด ว่า แล้วทำไงอ่ะ
เอ้าผมหยุดยิงทำไมวะเนี่ย โอ้โห
ยังไม่หมดนี่หมดแล้วหมดแล้วเหรอ
อย่างวะ ผมคิดว่าเขาตายผมอุตส่าห์หยุดยิง สภาพ